มเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ
อันนี้เป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกเหรียญเสมารุ่นแรกนะครับ พระสุภัทรบพิตรพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
อิติหเตนะกะเนนะเต นะมุเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอาภุ
โดยมี เกจิคณาจารย์นะครับ
คาติอายันจตสหัสสีโลกธาตุสังฆังปิสังปตัมปิสัพปเวติอาปมาโนจะโอลาโลโอ
มา พุทธาภิเษกนะครับ เอ่อหนึ่งมีหลวงปู่เหลืองชันทคโมนะครับ หลวงปู่เหลืองจะอธิษฐานจิตให้สองวาระอยู่ที่วัดนะครับอธิษฐานจิตเสร็จแล้วนะครับผม เมื่อเช้าวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับผม
วาโส โลเกปาตุพโหสิอติกัมเมวะเทวา
นะครับ เกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกเอ่ออยู่บนเขากระโดงก็มีหลวงปู่เฮงนะครับประภาโส
นังเทวานุภาวังอัตโคภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ
หลวงปู่พวงนะครับ วัดเทพนรสิงห์ หลวงพ่อเมียนนะครับ หลวงพ่อเมียนเนี่ยครับหลวงพ่อเมียนวัดบ้านเจดีย์วนารามหลวงปู่สุขนะครับวัดโพ
โกตันโย อัญญาสิวัตโพโกตันโย
วัดโพงามยวึกนะครับ
ติติตังอายัสมะโนโกตัญญาสอัญญาโกตันโยตเว
แล้วก็สุดท้ายคือหลวงปู่อุทัยนะครับ ผมวัดตะดาน อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อันนี้
วนา
พุทธาภิเษกอยู่บน
อโห
ยอดเขากระโดงครับ
สิ
หน้าลานสักการะพระสุภัทรบพิตรครับผม
ติ ยันตุนิมิตังอวมังค
นี่ครับ
ลัญจโยชามนาโกสกุณาสสะโตปาปัตตโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยชามนาโก
นี่ครับ
สกุณาสสะโตปาปัตตโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนา
อ่า นี่ครับ องค์พระบพิตรครับ เป็นองค์ใหญ่นะครับ เป็นองค์ใหญ่ตั้งอยู่บนยอด ภูเขาไฟกระโดงครับ ยอดเขากระโดงเนี่ยครับหันหน้าไปทางเอ่อจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปทางเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นะครับมีเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สกุณาสสะโตปาปัตตโหตุสุปินะ
ผมสวยงามมากนะครับครับ แล้วก็ท่าน ครับเมตตานะครับและมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับองค์พระบพิตรเนี่ยครับ
อากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมตุ
เป็นพระที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงตั้งพระนามนะครับ
สักกัตวาพุทธรัตนังโอสตังโอตั
เป็นตั้งพระนามว่าสุภัทรบพิตรนะครับ ให้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปาทวาสาเพทุกขาภุปสเมตุเตสักขตวาธรรมรัตนังโอสตังโอตมังวรังปฏิลาหุปสวนังธรรมเตเชนะ
ตอนนี้กำลังเจริญพุทธมนต์อยู่นะครับผม นะครับผมถ่ายวิดีโอ ให้ชมนะครับชมรอบๆนะครับ